กดดิ
All right, let's move out.
ไปอยู่ฝั่งเดียวกันเราเด้งต่างหากแล้วครับ
Double kill. Triple kill.
ไอ้นี่มันก็รีบบุกจัง
Chain killer.
เฮ้ยทำไม บาเลตเขียวมันแม่นจังวะ มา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 อยู่บันไดขวาเลย เอามาเล่นเดี๋ยวมาเล่นเดี๋ยว
Chain stopper. Double kill.
นี่มาปามีดทำไม
Triple kill. Chain killer.
เชี่ยวัวจะยิง
Chain killer.
User joined your channel.
อยากโดนยิงว่ะเยดเดอร์
ใครใครใครเนี่ยอยากโดนยิงใคร
ใส่ของก่อนใส่ของก่อนเล่น snipe ก่อน
เล่นสไนเถอะ
เออจาง
สรุปมันได้อะไรบ้างวะพี่เบนซ์ ได้
ได้หัวกระสุนสับไวเปลี่ยนกระสุนไว แล้วก็เลือดสี่อย่างแล้วก็หัวกระสุน
อ้าวเฮ้ยอะไรวะกระสุนแม่งไปพร้อมกัน
อันนั้นไงกระสุนที่แบบเปลี่ยนเวลาเราเล่นซองก็เล่นได้เลยเล่นกลก็เล่นได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนอ่ะพี่เจมอ่ะ เออ hollow point อ่ะเสริมแกร่งอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยิงมาจากไม่โดนเลย เฮ้ยไม่กูหล่อนอย่างวะเนี่ยเฮียมันมันมุมมองใกล้ยังวะ มุมมองใกล้ยังวะ ไม่มุมมองมันใกล้ไว้เฮีย
ก็ก็ปรับมุมมองไงพี่มุมมองพี่ไอ้
ไม่พี่ปรับไว้ไงพี่ก็ไม่รู้
พี่ปรับไว้เท่าไหร่ปรับไว้ห้าสิบเลย
พี่เล่นซองไง
อ๋อ
เนี่ยเม็ดเดียวดับอะ
เพชรเดียวเที่ยวนรก
เนี่ยเม็ดเดียวเที่ยวในโลก
ก็บาเลตเนาะมันก็เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมปืนพี่ไม่มีเสียงวะบั๊กเหรอ
quick scope quick scope มันไม่มีเสียงอยู่แล้ว
ผมไม่มีบาเลตอ่ะ
เฮ้ยหลบแล้วทำไมโดนอ่ะ
โอ้ไม่สงสารคนไม่มีสไนเลย
อี quick scope เอามันก็ไม่มีเสียงเดียวใช้ macro เข้าใจไหม
ไม่มีสไนเล่นอ่ะ ขาอะไรกูวะ
เสื้อชิงชาติ พี่พี่ quick scope มันไม่มีเสียงอยู่แล้วเวลายิงอ่ะยิงไวอ่ะ
อ้าวเฮ้ยทำไมมันยิงเร็วกว่าผมวะ <laughs> โอ้ลืมไม่ได้ใส่ลั่นมาใส่สไนนี่หว่า เอาลั่นมาใส่สไนยิงเร็วเดียวเลย
ใน quick scope มันต้องฝึกเล่นกันมันถึงจะยิงแบบไม่มีเสียง
อยากเล่นซอมบี้อ่ะ
ดีดี เดี๋ยว quick scope ไปแซดงงดิมึงอะ
ผมรู้จักแต่ควิกซูมพี่
ก็ quick scope ไง ก็เหมือนกันแหละ
Chain killer.
เดี๋ยวเจอ ที ทู
ทีทูก็ตายนะแค่เม็ดเดียว
ตายสิครับ
อ๋อเฮ้ยอยู่ข้างบนเนี่ยตอนไหน
ดูดิดูดิ ดูดิ ดูดิ ตึงรัวครับตึง เองอ่อนกันจังวะ
ได้เวลาเปิด
เฮ้ย
หน้ากากก๊อตละ
มาตอนไหนวะ
โอ้ พี พี ที เอ็น หมด
มึงเล่นทำไมมึงเล่นทำไมวะเล่นอะเล่นจะเป็นหน้ากูบอกให้ เดี๋ยวพี่พลิกสโคปก็สู้ไม่ได้แล้ว
เอ๋ไฮเบอร์มาร์กดีกว่าว่ะเพื่อความหล่อเท่
นี่ไงพี่ที่สกูป สคูปนี่
คลิกคลิกสโคปว่าอะไรคลิกสโคปต้องสับตลอดมันไม่ยืนยิงอย่างนั้น
อ๋อ
นี่คลิกสโคป นี่คลิกสโคปนี่คลิกสโคป
โอ้
ของจริงก็ต้องยิงสับ ถ้ายิงไม่สับเขาเรียกมาโค
เจอกันหน่อย
ยิงไม่สามเรียกมาโค
อะไรวะจางอะไร
เฮ้ย ได้วะ
ถึกว่าอะไรเรื่องเกาะสิบวะเนี่ย
โอ้มาเซิร์ฟนี้ เอ พี เอส ตก
ใช่เหรอ เอ พี เอส ที่วิ่งสองร้อยกว่าเลย
วิ่งเลยร้อยหกหก
เป็นกับเน็ตละมั้ง
เล่น เล่นเซิร์ฟพลัสนานแล้วยิงไม่โดนเลยวะ
นาน
เดี๋ยววิ่งร้อยหกสิบแล้ว
เริ่มนี้พี่ว่านิ่งสุดแล้วนะ
โอ้ชีสัตว์เลย
แตกแตก
ใครยิงกูเนี่ย โอ้โหแล้วทีมกูเหี้ยอะไรเยอะแยะ ทีมกูเหี้ยอะไรเยอะแยะเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยป้าจางป้าจางนี้ขอตามได้ป้าจาง เดี๋ยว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 ไม่
เราจะเก็บบาเลตกูเหี้ยพวกเหี้ย
เล่นลูกซองไหม
ลูกซองผมเล่นไม่เป็น
ป่วยกูชักกูผิดกับมึงก็ได้สัตว์เล่นอยู่นั่นยิงกูอยู่นั่นเนี่ย
โอ้แตก โอ้ไม่ตัวนี้ไม่มีบาเลต
เอ้าใครวะเนี่ย ใครวะเนี่ยใครวะเนี่ย ตายซะตายซะ
เออลีลูก
สับสดนะครับสับสดนะครับ สับสดนะครับ
ไม่ใส่ไคเบอร์มายิงตายทุกตัวเลยนัดเดียว
ตายดิเหี้ยโดนขาก็ตายอ่ะ โอ้โหสามสิบสามสิบแปดตัวมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
อะไรวะพี่ทำไม
ยิงขาก็ตาย
สับสดแล้วเนี่ย สับสดแล้วเนี่ย
Chain Stopper.
สี่สิบสองเฮ้ยทีมกูยิงคนเดียวเฮ้ย ยิงก่อนนะ
ใครยิงกูวะ
Double kill.
ทีมผมโม่ลืม ให้กูเล่นคนเดียวก็ได้เนี่ย
แม่งวิ่งมาเก็บบาร์กันอย่างเดียวเลย
ป้าสองดาว
ให้กูเล่นคนเดียวก็ได้เนี่ยให้กูเล่นคนเดียวก็ได้เนี่ย
พี่เบนทำไมสองดาวฝั่งพี่ไม่ทำงานเลยอะ
ก็บอกแล้วก็หัวสุดนี่มันโหดไอ้เหี้ยโดนแค่ตายแค่เฉียดก็ตายแล้วอะ ใครซื้อไว้โคตรดีอะบอกเลย แล้วหน้ากาก